กินข้าว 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 กินข้าวกันอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หยางหมิงซาน เอาหมวกมาก่อนหมวกมาก่อน สวัสดีจ้า กินข้าวกันหรือยัง เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ เราอยู่ที่หยางหมิงซาน หยางหมิงซานนะหยางหมิงซาน อากาศดีมากนะคะช่วงนี้ เย็นสบายๆนะคะ มากินข้าวกัน สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ เราอยู่ที่หยางหมิงซานจ้า ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ บรรยากาศดีมาก สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ที่หยางหมิงซานอยู่นะคะ ตอนนี้กินข้าว พักกินข้าวที่ร้านอิตาเลียนนะคะ เป็นอาหารอิตาเลียน อร่อยมากนะคะ บรรยากาศดีมาก ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เออ โซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นคาเฟนะคะ เป็นจุดที่ให้ทุกคนได้มาพักผ่อน มารีแลกซ์ มากินข้าว มาเม้าท์มอยกันนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันได้นะจ๊ะ สวัสดียามบ่ายๆ ปากเราก็ซีดมากตอนนี้ เพราะเราเพิ่งไปกินข้าวมานะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ เข้ามาทักทายกันได้ ตอนนี้เรายังอยู่ที่หยางหมิงซานเหมือนเดิม มาดูใบไม้เปลี่ยนสี เขาก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะคะ วันนี้ก็มาเดินมาหาอะไรกินกันที่บนภูเขาหยางหมิงซาน ร้านข้างหลังนะคะ ร้านข้างหลังสีขาวตรงนั้นน่ะ ร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ร้านอาหารอิตาเลียน ก็อร่อยมาก เป็น ขายพวก เขาเรียกว่าอะไร พิซซา พิซซาแบบที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ แบบที่อิตาลีเขาขายกันเนาะ แล้วก็มีสปาเกตตีอะไรพวกเนี้ย อร่อยมากนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆนะคะ ตรงนี้ นอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้วก็ยังมีร้าน ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารสไตล์ยุโรปนะคะ เป็นร้านสปาเกตตี เป็นร้านอาหารอเมริกันนะคะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟ มีร้าน Starbucks ร้านหนึ่งน่ารักนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ Starbucks ตรงนี้ ตรงนั้นจะเป็น Starbucks นะคะ ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านอาหาร อิตาเลียนเหมือนกันนะคะ จะเป็นแนวออก ก็มีขายสปาเกตตี มีขายพิซซา ขายอะไรพวกนี้นะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่เราไปกินนะคะ ร้านนี้ ร้านสีขาวตรงนี้นะคะ เป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่เรากินกัน ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วย นี่ร้านนี้นะคะ ร้านนี้ ร้านอาหารข้างบนเนี้ยนะคะ ในโซนนี้เขาจะเรียกว่าโซนเมจิง 俱乐部นะคะ ก็คือเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นที่พักของทหารอเมริกันเวลาที่เขาเข้ามาที่ประเทศไต้หวันนะคะ เขาก็มาเหมือนกับแบบมาซ้อมรบมาอะไรอย่างเงี้ยกันนะคะ เขาก็จะมาแถวๆนี้ ร้านอาหารแถวๆนี้มันก็เลยจะออกแนวๆแบบยุโรปยุโรปมากกว่าโซนอื่นของไต้หวันนะคะ บรรยากาศดีมากตอนนี้อากาศที่ไต้หวันช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะ อากาศดี อากาศดีเลยแหละ มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ร้านตรงนู้นจะเป็นร้านขนมปัง ตรงนู้นจะเป็นขนมปังนะคะ ตรงนู้นจะเป็นขนมปัง อันนี้จะเป็นอาหาร ร้านนี้จะเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนเหมือนกัน ส่วนร้านที่เรากินจะเป็นร้านนั้นนะคะ ร้านตึกสีขาวตรงนั้นก็เป็นอาหารสไตล์อิตาเลียน ไปเดี๋ยวเราพาไปดูเมนู วันนี้ไม่ได้ให้ดูอาหาร เพราะว่าสั่งแล้วก็กินกันไวมาก สวัสดีค่ะ ยอมรับว่าตั้งใจมาหลอก โอ้โฮ หลอกใครคะ อย่าหลอกเขาเลย อย่าหลอกกันเลยจ้ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเมนูของเขานะคะ อันนี้อร่อย อันนี้สั่ง วันนี้สั่งอันนี้ แล้วก็สั่งอันนี้นะคะ อร่อย อร่อย เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ เป็นอาหารอิตาเลียน สวัสดีทุกๆคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะ เนี่ยนะคะ จะเป็นแบบนี้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด save post เอ๊ย ไม่ใช่ save post save post ทำไม กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นร้านแบบนี้เนาะ ร้านแบบนี้ ข้างนอกนะคะเขาก็จะมีตรงนี้ให้นั่ง เขาจะเป็น ที่นั่งข้างนอกนะคะ เป็นที่นั่งข้างนอกแบบนี้สำหรับใครที่จะมาบาร์บีคิวนะคะ เขาสามารถที่จะบาร์บีคิวให้ได้นะคะ บาร์บีคิวข้างนอกแบบนี้นะคะ เป็นบาร์บีคิว แบบข้างนอกแบบนี้ เป็นร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Antique นะคะ Antique อาถี อาถีค่ะ อิตาลีเมียน อิตาลีพิซซ่าจวนไม้เตียนนะคะ เขาชื่อว่าร้าน อาทิค่ะ อาทิค่ะ นะคะ นี้ จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่มาช่วงเย็นๆ อยากจะนั่งมุมนอกๆ วิวแบบชิลๆก็มานั่งแบบนี้ได้นะคะ มานั่งแบบนี้ได้ ก็ส่วนมากจะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ หน้าร้อนมันร้อนน่ะ เอาจริงมันร้อนนะคะ มันร้อนมันก็จะมียุงไง เพราะมันอยู่บนเขานะคะ อันนี้เป็นโซนของร้านอาหารที่เรามากินวันนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ ใครมาจัดวันกงวันเกิดก็ได้นะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้า ตะกี้พาเดินมาคือตรงข้างหลังนะคะ คือจริงๆร้านเขาเนี่ยจะเข้าได้2ทาง ทางนี้ เอ๊ย3ทาง ทางนี้ ทางข้างหลังที่เดินมาตะกี้นี้ แล้วก็ทางด้านข้าง เนี่ยนะคะ จะเป็นร้านแบบนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราจะพาคุณกินคุณเที่ยวในไต้หวันนะคะ แล้วก็พาเม้าท์มอยเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตในไต้หวัน แล้วก็เรื่องของภาษาจีนด้วยนะคะ ร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เออ สวยเนาะ ร้านอาหารส่วนมากจะทำเป็นแบบนี้นะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆ แบบนี้นะคะ บ้านหลังเล็กๆแบบนี้ ทางนู้นก็มีนะคะ เป็นร้านอาหารเหมือนกัน หลังเล็กๆ แล้วก็ขายอาหารพวก อาหารแนว อิตาเลียนนะคะ ก็เวลา วันเสาร์วันอาทิตย์แถวนี้คนจะเยอะมากนะคะ วันนี้วันธรรมดาคนก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าส่วนมากคนเขาก็ทำงานกัน เขาจะมากันก็เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์พาครอบครัวพาเด็กๆขึ้นมาวิ่งเล่นได้ เพราะตรงเนี้ยมันก็มีที่ให้เด็กได้วิ่ง ที่ให้เด็กได้เดินกันน่ะค่ะ มีที่ให้น้องหมา น้องแมวได้เดินออกกำลังกาย น้องคนก็ได้เดินออกกำลังกายได้เช่นเดียวกันนะคะ บอกได้เลยบรรยากาศที่นี่ดีมาก เดี๋ยวเราพาไปดู Starbucks กันบ้างนะคะ Starbucks เขาก็ทำเป็นร้านน่ารักๆเหมือนกัน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็น Starbucks ตรงนั้นจะเป็น Starbucks นะคะ ตรงนี้อยู่ที่หยางหมิงซานนะคะหยางหมิงซาน เขาเรียกว่าเมจินจื้อเลอปู้นะคะ หรือเขาเรียกว่า Brickyard เป็นที่ที่คนสมัยก่อนสมัยก่อนนะทหารอเมริกันเวลาเขาเข้ามาเขาหาที่พักเขาก็จะมาหยุดอยู่แถวนี้นะคะ เวลาเขามาฝึกลงฝึกรบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อากาศดี บอกได้เลยว่าขึ้นมาข้างบนเนี่ยอากาศดีมากนะคะบนภูเขาหยางหมิงซาน ใกล้ๆก็จะเป็นมหาวิทยาลัย เกี่ยวกับภาษานะคะ เรียกว่ามหาวิทยาลัยเหวินฮวาไต้นะคะสามแยกอยู่โน่นนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เข้ามาทักทายพูดคุยเม้าท์มอยกันได้ นี่โอ้โฮช่วงนี้ใบไม้ใบหญ้าในบนภูเขาก็เริ่มจะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีกันแล้วนะคะเออเขาก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะหรือว่าภาษาจีนเขาเรียกว่าโชเทียนนั่นเองนะคะก็จะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะก็ใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะช่องเราจะก็จะเป็นช่องพากินพาเที่ยวในไต้หวันนะคะนั้นอันนี้ก็จะเป็น The Cafe นะคะหยางหมิงซานเฉียงเป็นร้านอาหารอิตาลีอีไม่ไม่แน่แนวว่าอิตาเลียนมันเป็นอาหารที่แบบขายพวก brunch พวกสปาเกตตีพวกอะไรพวกนี้นะคะจะเห็นเด็กๆเพราะว่าตรงเนี้ยอยู่ใกล้กับมหาลัยนะคะอืมเขาเรียกว่าร้านเฉียงเฉียงก็คือว่าคิดนะคะเออชื่อว่าร้านหยางหยางหมิงซานเขามีสาขาอื่นด้วยนะเฉียงเนี่ยเฉียงก็จะมีหลายสาขานะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราพาค่ะออกไปดูร้านร้านเฉียง คือตรงเนี้ยบรรยาหนึ่งคือมากินข้าวด้วย มากินบรรยากาศด้วย มาพัก มาเม้าท์มอยกับเพื่อนๆ นัดกันมาแบบชิลๆ มาดงมาเดิน มาหาอะไรกินกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เม้าท์มอย ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าร้านเฉียงนะคะ เฉียง หยางหมิงซานนะคะ ตรงนี้จะขึ้นมาก็ขึ้นมาไม่ยากนะทุกคนนะ นั่ง MRT มาลงที่เจี้ยนฐานจ้านนะคะ มาลงที่ MRT เจี้ยนฐานจ้าน หลังจาก MRT เจี้ยนฐานจ้านเสร็จแล้วก็นั่ง Red 5 สาย เขาเรียกว่าหงอู่หรือว่า Red 5 นะคะ จาก Red 5 ก็นั่งขึ้นมาข้างบนถึงที่นี่ได้นะคะ ลงตรงมหาวิทยาลัยเหวินฮวาต้าเฉียก็ได้มันจะได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็หลังจากมหาวิทยาลัยเหวินฮวาต้าเฉียเราก็เดินลงมาอีกนิดนึงนะคะ เดินกลับมาเดินย้อนกลับมาอีกประมาณป้ายหนึ่งนะคะ บรรยากาศดี ชอบ ชิลนะคะ เป็นที่หนึ่งที่ถือว่ามาบ่อยสำหรับตัวเองแล้วก็คือมาบ่อยมากนะคะ มาบ่อยมากมาบางทีก็เดินขึ้นมาคนเดียวอะค่ะ เดินขึ้นมาคนเดียวมาร้านกาแฟมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีก็มากับครอบครัว บางทีก็มากับเพื่อนที่ทำงาน มากับ The Gang อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูบรรยากาศ สบายๆนะคะ คือไต้หวันดีอย่างหนึ่งคือว่าไต้หวันกับธรรมชาติกับสีเขียวเนี่ยมันใกล้กันมากนะคะ จริงอยากไปเดินปีนเขาอะไรเงี้ยก็นั่งรถ MRT ไปแป๊บเดียวก็สามารถที่จะเจอที่ที่สามารถที่จะปีนเขาได้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่ามันใกล้ภูเขาอะทุกคน เออ เราเดินออกมาจากไทเปอะ อย่างกรุงเทพเราก็ไม่ค่อยที่จะเห็นสีเขียวนอกจากว่าเราจะไปที่ สวนสาธารณะนะ อันนี้เป็นร้าน เป็นคาเฟ่นะคะ The Cafe by เฉียงยางมิงซาน เฉียงเนี่ยก็มีหลายสาขานะคะ อันนี้สาขาหยางมิงซาน มา เดี๋ยวพาราอ้อมดู อ้อมดู อ้อมดูนะจ๊ะ อ้อมดู แต่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องเท่มาก น้องขับรถได้เท่มาก สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นร้านอาหารฮ่องกงนะคะ อาหารฮ่องกง อืม มีขายพวกติ่มซำนะคะ ขายติ่มซำ ขายอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นร้านอาหารฮ่องกงนะคะ ตรงนี้เขามี live band เขามีไลฟ์สดด้วยนะ มีคนร้องเพลงให้ฟังด้วยเข้ามา ไปลงเพลงนะ ฟังเพลงได้นะคะ นี่ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ก็คือเป็นช่องของหน่อย Piyathida นะคะ เราจะพาคุณกินเที่ยวในไต้หวันเนี่ยล่ะจ้า มาเดี๋ยวเราพาเดิน ต่อจ้าต่อ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่อีกที่หนึ่ง คาเฟ่ คาเฟ่ ทักทายกันได้นะคะ ข้างหลังตึกนั้นจะเป็นมหาลัยนะคะ มหาลัย เหวินฮวาต้าเฉียนะคะ เหวินฮวาต้าเฉีย มหาวิทยาลัยเกี่ยวกับภาษาจีนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราพาเดิน คือมันเดินทะลุหากันได้นะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ ก็เดินเข้ามาดูได้ เราเดินมาดูเลือกร้านอาหงร้าน ร้านอาหารได้นะคะ อันนั้นก็เป็นมหาลัยนะคะ อันนั้นเป็นมหาลัย ตรงนั้นเป็นมหาลัย มหาลัย ร้านอาหารเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย นี่ต้นนี้มันเริ่มแดงแล้วนะทุกคน ใบมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงละ คือใบไม้เปลี่ยนสี ถ้าเราดูนะคะว่าใบไม้เปลี่ยนสีเขาจะมีใครที่ชอบไปดูแบบช่วงใบไม้เปลี่ยนสีอย่างไปดูที่ญี่ปุ่น ไปดูที่เกาหลีนะคะ ที่แรกที่จะเปลี่ยนในโซนของกี่ประเทศเนี่ย ที่จะเปลี่ยนเป็นประเทศแรกก็คือไต้หวัน อากาศไต้หวันจะเปลี่ยนไวกว่าอากาศประเทศอื่นนะคะ แล้วก็ไต้หวันจะเริ่มก่อน พอไต้หวันแดงก็จะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีแดงนะคะ แล้วก็ร่วง แล้วก็เข้าสู่หน้าหนาวนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม save โพส repost เอ้ยไม่ใช่ save โพสทำไมก่อน ไม่มี save นะคะ กดไลค์ด้วยนะ ไป เดี๋ยวเราจะพาข้ามถนน อันนี้คือร้านที่เรามากินนะคะ ร้านนี้ ร้านนี้ ร้านนี้ที่เรามากิน เราก็กินอยู่นะคะ เพื่อนเรายัง ก็คือเรายังอยู่ในร้านแหละ แต่เราเดินออกมาถ่ายลงถ่ายรูปก่อนไง ออกมาให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศนะคะ ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ อาหารร้านเขาอร่อยนะทุกคน อร่อยใช้ได้อยู่นะคะ ก็วันนี้เราสั่งเป็นพาสต้า แล้วก็สั่งเป็น พิซซ่า พิซซ่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ พิซซ่าสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็น สลัดนะคะ แล้วน้ำที่นี่เขาเสิร์ฟก็แน่นอนค่ะ ก็จะเป็น sparkling นะคะ เป็นน้ำโซดานั่นแหละ สไตล์ของอิตาลีนะคะ ที่เขาจะกินน้ำโซดงโซดากัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ร้านนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด ทุกอย่างให้ด้วย เราจะพาคุณไปเที่ยวนะคะ จะพาคุณไปเที่ยวในไต้หวัน พาคุณทำความรู้จักกับประเทศไต้หวันเกาะเล็กๆนะคะว่าเขาเป็นยังไง มีความน่ารักไหน มีความน่าอยู่แบบไหนนะคะ ประเทศเล็กๆที่ก็อยู่แบบสบายๆนะคะ นี่เรามายืนตรงจุดเดิม จุดเดิม จุดเดิม Starbucks Starbucks ร้านตรงเนี้ยน่ารักมากเลยนะคะ ตรงนี้มาอยู่ที่แถวมหาลัยก็ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่านักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่นี่เขาก็มาทำงานพาร์ตไทม์ได้นะ เด็กไต้หวันชอบทำงานพาร์ตไทม์นะ พออายุสามารถทำงานพาร์ตไทม์ได้เขาก็จะแบบรีบหาโอกาสไปทำงานพาร์ตไทม์กัน ส่วนมากเด็กไต้หวันทำงานพาร์ตไทม์ทำอะไร ทำร้านอาหาร ทำร้านกาแฟ ทำร้านขายเสื้อผ้านะคะ เขาก็จะไปทำร้านประมาณนี้ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายอุปกรณ์กีฬา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะไปแบบนี้ เด็กไต้หวันชอบ ชอบมากกับการไปทำพาร์ตไทม์ เขาก็จะแบบ เออ ถ้าเพื่อนคนไหนมีงานดีๆ เขาก็จะแนะนำกันนะคะ เด็กไต้หวันไม่ค่อยอยู่เฉยๆอะ น้อยที่จะไม่ทำพาร์ตไทม์อะ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึงเนาะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เราพาคุณมากินมาเที่ยวในไต้หวันนะคะ เมื่อกี้เพิ่งไปกินแล้วก็ไม่ได้ทาลิปสติกมาลงมาไลฟ์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว มันจะไม่มีเวลา เพราะเดี๋ยวเราจะไปต่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ USA สวัสดีค่ะ คุณ USA ไม่ใช่คุณอุษา เออ เราก็อ่านเสีย สวัสดีค่ะ คุณอุษาทานข้าวเที่ยงหรือยังคะ วันนี้ได้อะไรทาน ตอนนี้เราอยู่ที่ไต้หวันนะคะ อยู่ที่ไต้หวัน อยู่ที่หยางมิงซานนะ หยางมิงซาน เออ เออ เป็น USS ตะกี้อ่านว่า USA แต่จริง ๆ แล้วน่าจะอ่านว่าอุษาเนาะ น่าจะอ่านว่าคุณอุษานะคะ มา ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะที่หยางมิงซานนะคะ วันนี้เราขึ้นมากินข้าวกันที่นี่ เรื่องของเรื่องคือเราจะมาดูว่าใบไม้มันเริ่มเปลี่ยนสีหรือยัง เราก็เลย เราก็เลยขึ้นมาหากินข้าวที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก อ๋อ ชื่อสมคิด สวัสดีค่ะคุณสมคิด สวัสดีจ้ะ บรรยากาศดีนะคะ มันเป็นร้านอาหารนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารข้างบนภูเขาหยางมิงซานนะคะ หยางหมิงคือชื่อเขา ซานแปลว่าภูเขานะคะ ภูเขาหยางหมิงนั่นเอง อยู่ข้างบนตรงไทเปนะคะ ไทเป วันธรรมดาก็จะมี คนจะไม่เยอะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก บอกเลยคนเยอะ นะคะ อิ่ม วันนี้กิน สปาเกตตี กินพาสต้า แล้วก็กิน สลัด แล้วก็กิน เขาเรียกว่าอะไรอะ พิซซา แต่ว่าพิซซาไม่ได้กิน ไม่ได้กิน เพราะว่าอิ่มมาก อิ่มมาก นะ มีน้องก็นั่งสมาธิด้วย ทำอะไรกันอยู่ ที่ประเทศไทยทานข้าวเที่ยงกันหรือยังคะ ตอนนี้ประเทศไทยน่าจะเกือบจะบ่ายโมงแล้วเนาะ ใครที่ทำงานอยู่ก็อาจจะพักทานข้าวกันนะคะ ก็ ตอนเย็น ๆ นะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดนัดกลางคืนนะคะ พาไปดู ตอนนี้เขามีเทศกาลระบำ เขาเรียกว่า สวยอู่โชว์นะคะ ก็คือระบำน้ำพุ ระบำน้ำพุของไทเป เขาจะมีจัดทุกปี ปีนี้เขาจัดถึงวันที่ 30 ตุลานี้นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะพาทุกคนไปชมกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ คือสวยน่ะ มันบรรยากาศมันดี ก็เลย ทำงานอยู่ที่นี่เหรอคะ ใช่ค่ะ ทำงานอยู่ที่ไต้หวันค่ะ ทำงานอยู่ที่ไต้หวันด้วย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวันนะคะ แทบจะเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวันแล้วกัน นะคะ ก็ กลับประเทศไทยอยู่เหมือน กลับประเทศไทยบ่อย แต่ว่าถ้าโดยใช้ชีวิตโดยหลักก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวันเป็นหลักนะคะ ส่วนประเทศไทยก็เป็นอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ บ้านอีกหลังหนึ่ง ก็ ไป ๆ มา ๆ ที่ไหนอยู่แล้วมันใช้ชีวิตง่าย เราก็อยู่ที่นั่น ที่นั่นบ่อยหน่อยนะคะ เออ แต่ว่าประเทศไทยยังไงเราก็ต้องกลับ เพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดเมืองนอน เป็นที่ที่เราเกิดมา มีครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่ มีญาติพี่น้องที่นั่น ยังไงก็ต้องไปมาหาสู่กันอยู่แล้วนะคะ ส่วนที่ที่เราทำมาหากินได้ง่าย เราก็จะอยู่ตรงนั้น ก็อย่างที่อยู่ไต้หวัน เพราะว่างานก็จะอยู่ที่ไต้หวันนะคะ อืม อา คุณอุษาอยู่ที่ไหนคะ อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย? มีการถามเพื่อนด้วย มีการถามเพื่อนด้วย เพื่อนบอกว่ามาให้ถามเสียงั้น ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ถ้าใครที่อยู่แถวฝั่งยุโรปก็มาเม้าท์มอยได้ มีช่อง ตอนนั้นก็ เพราะว่าตัวเองก็มีทำไลฟ์ที่ช่อง TikTok อะนะคะ ก็พูดคุยเม้าท์มอยกับเพื่อน ๆ ทำเป็นห้องพูดคุยเม้าท์มอยมากกว่า อ๋อ อยู่เพชรบูรณ์ มะขามหวาน ใช่ไหม เพชรบูรณ์มะขามหวานใช่ไหม เออ มีเพื่อนที่อยู่แถวยุโรปนะคะ ก็เราก็รู้จักกันผ่านแพลตฟอร์มนี้แหละ แล้วก็รู้จักกัน แล้วก็เจอกัน แล้วก็ไปมาหาสู่กัน ก็กลายเป็นเพื่อนกันโดยปริยายนะคะ จริง ๆ แล้ว เพื่อนที่น่ารัก ๆ เราก็หาได้จาก Social ก็ได้เหมือนกันนะคะ ว้าว มะขามหวาน มะขามหวาน ชอบกินมะขามแช่อิ่ม ที่ไต้หวันแพงมาก มีคนเอามาขายนะ มีคนเอามะ มะขามแช่อิ่มน่ะ เออ ลูกใหญ่ ๆ อะ เออ แพงมาก ถุงหนึ่ง ถ้าเป็นถุงใหญ่นะคะประมาณ ถุงละโลจะประมาณ 500 มั้ง 500 นะคะ มีคนเขาเอามาขายกัน ถามว่าซื้อไหม ซื้อ กินไหม กิน แพงไหม แพง แต่ทำไมถึงกิน ก็อยากกิน เพราะว่ามันหากินยากอะ เออ ถ้าเราไม่ซื้อกินเราก็ไม่ได้กินน่ะ เออ เราจะแบบ จะบอก "โอ๊ย มันแพง ไม่ซื้อดีกว่า" นู่นนี่นั่น ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องซื้อกิน ไป เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในร้านนะคะว่า ข้างในร้านเป็นยังไง เราเดินเข้าไปข้างใน เพราะว่าเราเดินออกมานานแล้วนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลก์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วย เราจะพาคุณกิน พาคุณเที่ยวในไต้หวันนะคะ เออ แล้วก็จะมีเม้าท์มอยเรื่องภาษาจงภาษาจีนด้วยเป็นบางครั้งนะคะ ถ้าใครสนใจก็กดติดตามไว้เลย กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เวลาที่เราขึ้นไลฟ์เนี่ย คุณจะได้เห็นไลฟ์ของเรานะคะ บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีมากเลยแหละ สัมผัสหน้าอากาศมันจะเย็นๆน่ะ อากาศเย็นๆสบายๆนะคะ เย็นๆสบายๆ ไม่ร้อนไม่ร้อนนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในหา The Gang เราก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน แล้วเดี๋ยวไงตอนเย็นเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ